การปรับความดังของเสียงให้พอดีกับการใช้งาน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมบ็อกซ่าไอทีอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำการปรับความดังเบาของเสียงนะครับในคอมพิวเตอร์ของเราให้พอดีกับการใช้งานนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมในค่าการปรับเสียงนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ค่านั้นได้อย่างตายตัวได้นะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นลำโพงนะครับ หรือหูฟังที่เราใช้เมื่อเราใช้ค่าเสียงเดิมๆนะครับ บางทีเสียงก็อาจจะเบาไป หรือบางทีเสียงก็อาจจะดังแบบแทบจะกระแทกหูเราเลยทีเดียวนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้วิธีการปรับความดังเบานะครับใน Windows ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับสำหรับวิธีจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผมก็จะมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปกันเหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปยังเมนู Quick Setting นะครับที่อยู่ใน Windows 11 กันเลย โดยการกด Windows A นะครับ Alpha หรือปุ่ม Start Menu A กันเลยนะครับ
Quick settings window. Quick settings group.
นี่นะครับผมเมนู Quick Setting ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดแท็บนะครับไปยังส่วน Brightness หรือว่ายังส่วน Sound Output นะครับ
Manage mute button. Sound output slider.
20
นี่นะครับผมบางเครื่องก็อาจจะเจอว่า Brightness นะครับ บางเครื่องก็เจอ Sound Output นะครับผมหากว่าเราเจอนะคำว่า Sound Output นะครับ บางคนอาจจะแท็บมาที่ Slider นะครับผมเดี๋ยวผมสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะ
Mute man mute button. Sound output slider.
20
นี่นะครับผม Sound Output Slider นะฮะถ้าใครเจอตรง Slider การปรับตรงนี้ก็สามารถที่จะกดนะครับลูกศรซ้ายนะครับ ปรับลงขวาก็คือปรับเพิ่มขึ้นปรับได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่เจอคำว่า Mute นะครับผม
Mute button.
2
Of.
2
Mute นี่นะฮะ Mute ก็คือการปิดเสียงนะฮะถ้าเขาปิดอยู่ก็อาจจะเป็นปุ่มว่า unmute นะครับผม อันนี้คือ mute ก็คือปิดนะครับ อันนี้เราจะได้ยินว่า2 off 2 นะครับผม พอดีเครื่องผม cursor เขาชี้อยู่ในส่วนของ sound output แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับหากว่าผมอยู่ที่ brightness นะจริงๆก็กดลูกศรขึ้นนั่นแหละ ก็จะเจอ brightness แล้วนะฮะ
Brightness slider.
นี่จะเป็น brightness slider โอเค เดี๋ยวผมจะลอง แท็บนะฮะมาที่ brightness ไอ้ผมกด shift tab ย้อนไปเนาะ
We Manage brightness slider.
44 1
Of.
2
นี่นะครับผมก็จะมาที่ brightness นะฮะ44 นะครับเครื่องใครมา brightness ก็ค่อยเลื่อนไปที่ sound output นะครับผมนี่จริงๆแล้วในส่วนของเมื่อเรามาที่ brightness แล้วนะครับ เราก็แค่กดลูกศรล่างนะครับ อย่ากดลูกศรซ้ายและขวานะครับ อันนั้นจะเป็นการปรับ brightness นะฮะแสงสว่างหน้าจอนะครับผมให้กดลูกศรล่าง
Mute button.
2
Of.
2
นี่นะครับผมเขาก็จะมาที่ mute แล้วนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะนะแท็บมาที่ slider เลยนะครับ
Sound output slider.
20
นี่ฮะ sound output นะครับผมเราก็สามารถที่จะปรับได้เลยเดี๋ยวผมลองเบาเสียงลงแล้วกันนะฮะเอาเหลือสัก 15 แล้วกัน
18 17 16 15
นี่นะครับผมเหลือ 15เวลาปรับก็จะมีเสียงตึ้งๆด้วยนะฮะถ้าผมจะเพิ่มนะฮะเราก็กดลูกศรขวารัวๆเลยฮะผมอาจจะเพิ่มสัก 40ไหมนะฮะ
16 31 32 41
โอเคเลย
40
ผมกดลูกศรซ้ายกลับมานะครับนี่เราก็สามารถที่จะปรับความดังเบาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะหากว่าท่านต้องการที่จะปรับนะฮะขวาสุดท่านก็กดนะครับลูกศรขวาค้างไว้เลยนะจนเขาเงียบนะฮะแล้วเราอาจจะกดลูกศรซ้ายแล้วก็ลูกศรขวาอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้เคอร์เซอร์เขาแบบย้ายมา 99 100 อะไรอย่างนี้นะครับหรือถ้าหากว่าท่านอยากที่จะเบานะครับผมท่านก็กดลูกศรซ้ายสุดเลยนะจนเบามันก็จะอยู่ที่0นะครับท่านก็กดลูกศรขวามาก็จะเป็น1นะแล้วก็ถ้าท่านอยากที่จะเบาแบบสุดๆก็ลูกศรซ้ายนะไปที่0แต่0นี่คือปิดนะครับผม <laughs> 0นี่คือปิดเสียงหรือว่ามิวเสียงไปเลยนะถ้าเราปรับ1เนี่ยโอเคเสียงถึงจะมานะครับในส่วนนี้ก็เลือกปรับกันตามความเหมาะสมนะครับตรงนี้ผมบ็อกไซทีก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ตายตัวนะครับว่าเอาแค่ 20% ก็พอเอาแค่ 30% ก็พออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวลำโพงแล้วก็ในส่วนหูฟังด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นก็จะมีการปรับที่ตัวอุปกรณ์เองอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เลือกกันตามความเหมาะสมแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็อาจจะสัก 40% ถึง 60% นะครับแล้วกันนะครับผมที่เหลือเราก็ไปปรับในอุปกรณ์นะฮะหรือว่าบางคนอาจจะปรับเป็น 100% ไปเลยนะฮะแล้วก็ค่อยไปปรับที่อุปกรณ์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแบบนั้นก็เช่นกันโอเคเดี๋ยวเครื่องผมอาจจะเหลือแค่ 20 ก็พอนะฮะ
3 2 2 26 20 22 20 20
นี่นะครับผมโอเคผมก็ปรับไว้ที่ 20 นะครับผมเวลาปรับเสร็จแล้วนะครับอย่าแท็บไปที่โอเคนะฮะเพราะเขาไม่มีนะเมนู Quick Setting อันเนี้ยคือปรับแล้วทำงานเลยนะครับไม่ต้องแท็บไปที่โอเคเพื่อกระตุ้นนะครับไม่ต้องนะครับหรือไปที่ Apply อะไรอย่างนี้เนาะไม่ต้องแล้วนะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะปิดหน้าต่างได้เลยนะครับหากว่าเราได้การตั้งค่าที่เราต้องการแล้วนะครับ
Desktop list.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการปรับนะครับความดังเบาของเสียง ให้พอเหมาะกับการใช้งานของเรานะฮะแต่ละท่านก็ไปเลือกปรับเอาตามความต้องการเลยนะครับ หากว่ามีข้อสงสัยนะครับหรือข้อติชมประการใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปในช่อง YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมบ็อกซ่าไอทีก็จะมาตอบคำถามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ